แม่กราบขออภัยจริงๆค่ะ
พี่ลีน่าถามที่เคยคิดจะไปหาหมอบ้างไหม
ไปตรวจเรื่องประสาทใช่ไหม
ใช่มีคนเคยบอกว่าพี่อารมณ์รุนแรงหรือบางทีฮอร์โมนสวิงเนี่ยเกี่ยวไหม
จริงๆมันเป็นคอนเทนต์นะ
จะเล่าอะไรให้ฟังพี่ลีน่า เมื่อก่อน รายการแฉแต่เช้าเมื่อประมาณสัก15 ปีที่แล้ว โคตรดังเลย เพราะว่าอะไรรู้ไหม การด่าคนการพูดด่าคนการพูดแรงๆการพูดให้คนเสียใจการพูดให้คนรู้สึกว่าด้อยกว่าเราการพูดให้มีความเหลื่อมล้ำกันเกิดขึ้น หยาบแรงเท่ากับคนตรง วันนี้ เรายังอยู่บนโลกใบเดิม วันนี้ เมื่อก่อนมดดำเป็นเหมือนพี่ลีน่าเลยรู้สึกว่าฉันต้องหยาบฉันต้องแรงฉันต้องด่าคนฉันถึงจะดัง วันหนึ่งตัวเองเจอประสบการณ์ชีวิตคืออะไรรู้ไหม การอ่านคอมเมนต์ มดดำนั่งอ่านคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์ วันนั้นอ่านไปอ่ะ แล้วก็น้ำตาไหลหมดเลยเว้ยเพราะอะไรรู้ป่ะให้ทีมงาน100 คนก็ไม่มีใครกล้าด่ามดดำหรอกเพราะเดี๋ยวมันเทกอง แต่ไอคอมเมนต์เหล่านั้นทุกคอมเมนต์น่ะ ทุกคอมเมนต์นะ มึงเป็นกระเทยแก่มึงเป็นอยู่ในยุคไดโนเสาร์ปรับเสียงมึงก็แหบทำไมมึงไม่คิดจะปรับตัวเข้ากับโลกยุคใหม่ นั่งอ่านตั้งแต่6 โมงเย็นจนถึง6 โมงเช้า วันหนึ่งคำตอบคืออะไรรู้ไหม เราอาศัยโลกของเด็กยุคใหม่อยู่แล้ว นะ คือโลกของแพรรี่ที่เขาโตมาจากออนไลน์เราอาศัยอยู่แล้วสมัยเราแค่มีโทรศัพท์โนเกียโทรเข้าโทรออกถูกต้องไหม
ค่ะ
สมัยก่อนเราแค่มี message ถูกต้องไหมวันนี้เด็กพวกเขาเขาโตมาจากออนไลน์เขาโตมาจากอินสตาแกรมเขาสั่งกาแฟผ่านแอปอะ
อืม
ถูกป่ะ
ค่ะ
สมัยเราต้องขับรถออกไปซื้อกาแฟเพราะฉะนั้นเนี่ยคืออะไรคะ เรากำลังอาศัยอยู่ในยุคของเขาอยู่ เราจะต้องปรับตัวตามเขาไม่ใช่เขาปรับตัวตามเราแล้ว วันหนึ่งปุ๊บ มดดำเจอประโยคนึงค่ะ เราลองเปลี่ยนสิพี่มดดำเปลี่ยนเป็นคนที่เข้าใจโลก สองพี่มดดำลองเปลี่ยนเป็นคนที่เข้าใจว่าวันนี้มันไม่มีความสวยกว่าเก่งกว่าหล่อกว่าสวยอันนี้มันไม่มีคำว่าเปรียบเทียบเพราะทุกคนเรากำลังเข้าสู่ยุคเสมอว่าฉันใดฉันนั้นมันข้อดีของเราคือยังไงคะข้อดีของเราคือมันจะไม่มีเด็กไม่มีแก่ไม่มีคนแก่ไม่มีคนเด็ก ทุกคนจะเท่าเทียมหมด แม้กระทั่งเพศ วันหนึ่งทุกอย่างคือความเท่าเทียมเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ ว่ะ ไอสิ่งที่เราเคยสำเร็จกันมาด้วยการด่า ไอการสำเร็จกันมาด้วยความแรงพศนี้ เวลานี้ไม่ใช่แล้ว วันนี้เราต้องการยิ้มใส่กัน บางคนอาจจะบอกตอแหลก็ได้ แต่วันนี้มันคือโลกของที่ทุกคนใช้เวลาแค่ไม่เกิน15วินาที สมัยก่อนเราออกรายการ Facebook Live อ่ะยุคพวกเราน่าจะเป็นยุค Facebook Live เราต้องพูดยาวๆแต่วันนี้ ทุกคนโลกอยู่แค่15วิค่ะ โลกกำลังบอกเราว่าเขาฟังเราแค่15วินาที เพราะฉะนั้นวันนี้ เรายังต้องอาศัยยุคเขาอยู่อะไรเงี้ย มดดำว่าพี่ลีน่าเป็นคนที่มีความรู้มากนะอย่างเรื่องกฎหมายมดดำยอมรับแต่วันนี้ไม่ใช่ตัวมดดำตัวแม่คนเดียวนะตัวมดดำเองก็กำลังอาศัยอยู่ในยุคของพวกเขา